ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แนะนำตัวก่อนเนาะ หนูชื่อนานะคะ แล้วก็วันนี้ฝาแฝดของหนูหายไปไหน น้องแนน น้องแนนไม่อยู่วันนี้ แนนพาคุณพ่อไป นวดบำบัดเนาะ ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีนะคะ วันนี้นาจะมาทำอะไร เห็นหัวเหอยุ่งดูไม่ได้ขนาดนี้ วันนี้นาจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนในการวิธีการทำเครื่อง Galvanic Spa นะคะ หรือว่าเครื่องที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าวิธีการทำอย่างไรนะคะ ภายในเวลาแค่ 5 นาทีสามารถทำให้หน้าดูเด็กลงได้อย่างไร ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมาย วันนี้ลงทุนหน้าเปล่ามาเลยทีเดียว เขินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรามาคุยเรื่องอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เอ้ย หายไปไหนแล้วอะ ทรีทเมนต์เจลของเรา <laughs> โทษที อยู่นี่ อย่างแรกที่ต้องใช้นะคะ คือเจลนะใช้แล้วมันเหลือไว้เมื่อวานนะคะ ก็คือมีตัว Detox นะคะ 1 อัน แล้วก็ตัว Treatment Gel นะคะ ซึ่งมีสารอาหาร 32 ชนิด 2 ตัวนี้จะช่วยทำให้ Detox หน้าทำให้หน้าใสมาก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการให้อาหารผิวทำให้ผิวฟูรูขุมขนเล็กถุงใต้ตาหายหน้าเรียว นี่คือตัวนี้เลยสำคัญมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกรรไกร เอามาทำอะไร ตัดไงตัดเจลนะคะ จะให้ฟันกัดก็ได้นะ หนูก็เคย ซกมก แชร์ความซกมก โอเค ต่อมานะคะก็คือเจ้าตัวน้ำแร่ตัวนี้ชื่อว่า NAPCA Moisture Mist เป็นตัวที่สำหรับวันนี้เราเปิดแอร์ใช่ไหม มันจะแห้ง ถ้าเจลมันแห้งตัวนี้จะช่วยทำให้เราประหยัดเจลได้นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้นำพาสารอาหารเข้าไปในหน้าเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ใช้น้ำแร่ไม่โฆษณายี่ห้ออื่นก่อนก็ได้ น้ำเปล่าก็โอเค พอรับได้ แล้วก็วันนี้เราจะไม่วิ่งไปล้างหน้าในห้องน้ำให้เสียเวลา เราก็เลยจะใช้ผ้าเปียกหรือว่าใช้กระดาษ อันนี้เราใช้กระดาษอะไร มามิโปโกะเช็ดตัวเด็กนะคะ สะอาดเหมือนกันเช็ดได้ หัวนี่สำคัญที่สุดคือ headband ถ้าสมมติว่าไม่ มัดผมก็มัดได้นะคะ อย่าพยายามให้ผมมันร่วงลงมาติด เพราะว่ามันจะเกะกะมากแล้วผมก็จะเหนียวนะคะ ทำความสะอาดยาก ต่อมาที่สำคัญมากก็คือกระจกนะคะ บอกทำไมในกระจก ไม่หลังๆนะไม่ใช้กระจกทำแล้วไง คือแบบหลับตาทำได้แล้ว แล้วก็ถ้าสมมติว่าบางคนเพิ่งเริ่มใหม่นะคะ ก็ใช้พวกผ้ากันเปื้อนก็ดีเผื่อเจลมันตกนะคะ หยดลงมาแล้วก็ นะ วุ่นวายกันเข้าไป โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราทำได้ครั้งเดียวนะ แล้วอันนี้คือเราไปพอสไม่ได้แล้วนะ พลาดแล้วพลาดเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ หน้าสดอีกแล้วอับอายอ่ะ เราเริ่มทาครีมกันก่อนเลย ทาเจล เราตัดเจลแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็เริ่มลงไปเลย ทา สิ่งที่เขาจะช่วยในเรื่องของตัว ดีท็อกซ์นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของ การเข้าไปจับสิ่งสกปรก ผู้หญิงหลายคนหรือว่าผู้ชายอะค่ะ ที่สมมติว่า ผู้หญิงสำคัญกว่า ผู้หญิงแต่งหน้าเยอะ แล้วต้องบอกก่อนว่าในรองพื้นหรือว่าพวก ความมันต่างๆ มันเข้าเวลามันเข้าไปผสมกันเนี่ย มันจะค่อนข้างสกปรกมาก แล้วนึกภาพออกไหมรูขุมขนเรามันค่อนข้างลึกมากอะค่ะ เวลาเราล้างหน้าเนี่ย ลองถามตัวเองดูนะ คิดว่าหน้าล้างสะอาดพอไหม ยากเนาะที่จะทำให้หน้าสะอาดได้นะคะ ทั้งหมดถึงข้างในรูขุมขน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นมากๆที่จะต้องล้างสิ่งสกปรกออกก่อน เพื่อที่ เราจะเวลาเราใส่สารอาหารเนี่ย หน้าเราเนี่ยจะได้รับสารอาหารเข้าไปเต็มๆ เหมือนพูดง่ายๆ เหมือนเวลาเราจะทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะ ถ้าเราถูบ้านเลยไม่กวาดบ้านได้ไหม สกปรกเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะเป็นตัวเป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยในการที่จะช่วยล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ชั้นในสูตรแบคทีเรียทุกอย่างที่แบบ สกปรกอะเมื่อก่อนนะเคยไปตรวจหน้าแบคทีเรียมีอยู่200กว่าตัว รูขุมขนใหญ่มากอะน่ากลัวมากนะคะ กดอะไรคะ กดอันนี้กด1ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเลข1ก่อนที่เราจะทำเนี่ย เนื่องจากเราเป็นห้องแอร์เนาะ ขออนุญาตฉีดนิดนึง สงกรานต์ เข้าปากเข้าตากันไป ความจริงควรจะปิดตาด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย กดเลข1นะคะ จะสังเกตนายหยุดกดมันก็จะหายไป กดอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นเลข2คือ2นาที เริ่มเลย เวลาเริ่มนะคะ ง่ายๆมาก เริ่มจากคาง ขั้นตอนนี้นะคะ ไม่มีเทคนิคอะไรนอกจาก ไถขึ้น พยายามอย่าเอาเครื่องให้มันหลุดจากหน้านะ เพราะว่าถ้ามันหลุดแล้วเนี่ย ไฟฟ้ามันจะตัด คนที่มีปัญหาสิ่งสกปรกอุดตันเยอะๆ เราก็จะเน้นบริเวณรูขุมขนที่ใหญ่ๆ เนี่ยถุงใต้ตาแถวเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนเราจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเยอะมาก เป็นหนังไก่เลย รูขุมขนใหญ่มากค่ะ แล้วก็บางคนที่ผู้หญิงที่แต่งหน้าเยอะๆ ก็จะแบบมันจะมีพวกสิ่งสกปรกอุดตันแถวเนี้ยค่ะ จะสังเกตว่าเราจะมีสิวเซียนเกิดขึ้นได้ สิวเม็ดดำๆ แล้วก็สำหรับคนถามว่ามีผดเล็กๆเกิดขึ้นมาจะช่วยได้ไหม ช่วยได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าผดเกิดขึ้นจากสิ่งสกปรก ไขมันอุดตัน แบคทีเรียไปกัดกิน น่ากลัวเนาะ ขั้นตอนนี้ประมาณ2นาทีนะคะ ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา ตามลายกล้ามเนื้อนะคะ อย่างนี้ ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่เริ่มไถหน้านะ หมายถึงว่ายังไม่เริ่มในการสอนเทคนิคนะคะ ในการที่จะกำจัดริ้วรอย เพราะว่าอันนี้มันคือการเคลียร์สิ่งสกปรกอะนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นสิวตรงนี้ก็เยอะ คือพูดไปพูดมาคือไม่มีอะไรดีเลยบนหนังหน้าของหนู โอเคไหม มันก็จะดังแบบเราจะได้ยินเสียงดังติ๊ดติ๊ดนะคะ อย่างเงี้ย ทุกประมาณ 5 หรือ 10 วิเพื่อที่เครื่องจะบอกเราว่า เรากำลังทำงานอยู่นะ สังเกตว่ามือนั้นเนี่ยจะจับตรงนี้ แล้วมือจะมีการเปียกนิดนึง เพื่อจะเป็นการสื่อนำไฟฟ้าจากร่างกายของเรามาเปลี่ยนเป็นกระแสที่ชื่อว่ากัลวานิก เพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องที่ปลอดภัยมาก เพราะว่าเขาจะมีกระแสไฟฟ้าในการคำนวณในร่างกายอัตโนมัติว่าเราเป็นคนมีพื้นผิวหน้ายังไง เช่น วันนี้หน้ามันเขาก็จะคำนวณให้ไฟมันแรงกว่านิดนึง ได้ยินเสียงไหม ตีดตีดตีดนี่คือหมดเวลานะคะ เครื่องมันก็จะค้างเอาไว้ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ จบแล้วขั้นตอนหนึ่งง่ายไหม วางเครื่องทิ้งไว้แล้วไปล้างหน้า แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ล้างหน้า แต่เราจะเช็ดออกหาของไม่เคยจะเจอ ถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ผ้าเปียกหรือว่ากระดาษเปียก เช็ดในขั้นตอนแรกออกไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าขั้นตอนที่2เช็ดได้ไหมไม่ได้นะ สกปรกตายเลยอะตัวเอง ต้องไปล้างให้สะอาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีสิ่งสกปรกมันขึ้นมากองแล้วอะค่ะ แล้วถ้าเราไม่ล้างออกไปปุ๊บเนี่ย มันก็แบคทีเรียจะขึ้นมาคาอยู่บนหน้าเรา อีกวันนี้ผดขึ้นกันได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือนาทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า วิธีการทำอย่างไรนะคะ ในขั้นตอนแรก แต่ว่าจริงๆแล้วทุกครั้งน่าจะไปล้างหน้าทุกครั้งนะคะ ถ้าเราวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันนะคะ จะเบื่อกัน โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะมาลงในเจลที่2กันนะคะ เจลตัวนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะเรากำลังจะได้สอนเทคนิคแล้ว น้ำไม่เคยใช้เจลหมดหลอดเลยอะ หน้ายังไม่ใหญ่มาก อ๋อ จริงๆแล้วควรจะทำที่คอด้วยนะคะ เพราะว่ามี แฟนพี่สาวทำหน้าไปสักพักทำไปทำมาอยู่ประมาณ อาทิตย์กว่า มาเจออีกที ทำไมพี่ชายหน้าวอกมาก หน้าลอยจุดนี้ เปล่าไม่ใช่ค่ะ หน้าขาวๆมันวิ้งมันบลิงอะค่ะ แล้วคอมันก็เลยดูดำลง สำหรับคนอยากหน้าขาวใสก็ตัวนี้จะดีมากๆ ขั้นตอนที่2สิ่งที่เขาจะช่วยนะคะ คือเขาจะเข้าไปจับสิ่งสกปรก หรือว่าแบคทีเรียในหน้าเราเมื่อกี้ในขั้นตอนหนึ่งดึงกลับออกมานะคะ และในขณะเดียวกันเราก็จะให้อาหารให้กับผิว ทำให้หน้าเราเนี่ยได้รับสารอาหาร กระตุ้นอีลาสตินคอลลาเจนให้กลับขึ้นมาทำงานเด้งแล้วก็ฟู แล้วก็ช่วยในการสลายไขมันบริเวณที่อยู่บริเวณแก้ม ตรงนี้ ถึงปากได้ไหมก็ได้นะ ทำไปทำมาปากแบบจากดำๆก็แดงขึ้นด้วย เลิศเนาะ พอแล้วไม่เคยใช้หมดเลย แต่ก็ดีประหยัด ฉีดสเปรย์อีกรอบนึงนะคะ วันนี้เราไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ จะบอกว่า แอร์เสีย ร้อนมากนะ แต่ว่าเราก็ตั้งใจเพื่อท่านผู้ชม โอเค เรากด2ทีเมื่อกี้มันดับไปแล้วไงคะ เราก็กด2ทีเป็นเลข2ในนี้มันอาจจะกลับเนาะ ไม่ใช่เลข5นะ แล้วเราจะสังเกตว่ามี3นาที เราก็เริ่มเลย ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ อยากให้ตั้งใจดูนิดนึง เวลาทำขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา อย่างนี้นะคะ 9 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะสอนแป๊บเดียวให้เสร็จ เราก็จะวนก่อน ที่ที่เคย อันนี้คือขั้นตอนแรกคือ เราจะเข้าไปจับสิ่งสกปรกอะนะ ก็คือเราก็จะไปวนตรงบริเวณที่เราได้ทิ้งเจลคราบไคลเอาไว้เมื่อกี้ เรามีความรู้สึกว่าหน้าเรากำลังจะ บริสุทธิ์อีกครั้ง ไม่มีสิ่งสกปรกหรือว่ามลทินนะคะ เริ่มเพอเจอร์ <laughs> โอเค พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนหน้าเรียวสำคัญมาก ดูนะ เวลาเราจะทำหน้าเรียวเนี่ย เทคนิคคือเป็นการไวเบรตอย่างนี้ เป็นเทคนิคเกาหลี ทำการสั่นให้ไขมันแตกตัว แล้วดันทิ้ง กดแรงๆนะ ขึ้นไปทิ้งที่กกหู กกหูเป็นที่ที่จะนำพาของเสียถ่ายเทของเสียถูกต้องไหมคะ เราก็จะดันขึ้นไปทิ้งไว้ประมาณ2นาที 2วิ อย่างนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนหน้ากลมมากเลยพี่แนนหน้ากลมกว่านั้นอีกนะเมื่อก่อน พี่แนนบอกว่าพี่แนนปักวงเวียนแล้ววนได้เป็นจานดาวเทียมเลย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็โอเค นี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ค้างไว้อย่างนี้ หน้าเราจะเป็น shape เป็น V shape ขึ้นมาเลยนะ ดูมีค้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าถ่ายตรงนี้ ก็จะให้ปีกจมูกเล็กลง ไม่ต้องไปผ่าตัดเลยด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาร่องแก้มเป็นตัวเนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยแล้วมีร่องแก้มเยอะๆค่ะ ง่ายๆเลย จากปากทำเป็นตัว C เห็นอย่างนี้นี่คือนากดนะ อย่างนี้ ทุกอย่างจะอย่างละประมาณ15ที เชื่อไหมเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเลยอะแต่คือมันตอนนี้มันฟูอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน ถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ให้ไปลากผ่านๆเบาๆ อย่าไปกดรุนแรงนะ สิวแตกนะ ขอหน้าเรียว แต่ว่าลืมไปว่ามีสิว สิวแตก หน้ากว่าจะได้เรียว เละก่อน <laughs> โอเค ถุงใต้ตานะมีปัญหา เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะคะ คนใต้จะมีถุงใต้ตา ให้ไปวางไว้ใต้ถุงใต้ตาแล้วดันขึ้นอย่างนี้ ค้างไว้ 2วิ ถุงใต้ตาจะเล็กลงแล้วก็ใสขึ้น คือมันไม่ดำค่ะ ถุงเริ่มหาย แล้วก็โอเค สำหรับบางคนที่ต้องการยกคิ้วนะคะ ง่ายมากเลย ทำเป็นตัว C ไปไว้ที่ใต้คิ้วแล้วยกขึ้นนี้ ตัว C แล้วยกขึ้น คิ้วโก่งเลยนะตัวเธอ ไม่ต้องไปศัลยกรรม อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคไหมส่วนนะคะ ตรงนี้เราก็ดันขึ้นปกติ จริงๆหัวต่อไปเป็นหัวที่มันเป็นหัวเล็กๆนะคะ หัวตัวเนี้ย สำหรับรีดริ้วรอยโดยตรงนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะจับแม่นั่งทำให้ดู จับยายก็ได้ ใครพอใจจะทำ จัดไป หมดเวลาแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมในที่สุดนะคะ การทำหน้าที่ของนางวันนี้ก็เสร็จสิ้นลง <laughs> ด้วยหัวเหยยุ่งดูกระเซาะกระเซิง เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากล้างหน้าเสร็จปุ๊บทุกคนก็สามารถแต่งหน้าทาครีมกันแดดลงรองพื้น แล้วก็ออกไปจากบ้านได้ตามปกติด้วยหน้าอันใสบลิงแล้วคุณจะสังเกตว่ารองพื้นคุณอะติดหน้าดีมากแล้วแต่งหน้าไม่ลอยหน้าเรียวขึ้นเล็กลงกระชับขึ้น โอเค วันนี้นะคะนาก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการรับชมนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เป็นอะไรติดตามชมนะ บ๊ายบาย